เรื่องของหมู่บ้านรักษาศีล 5นะคะทางด้านของคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ค่ะก็ได้ลงพื้นที่อำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่เยี่ยมหมู่บ้านต้นแบบของการรักษาศีล 5ค่ะ พระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมที่ปรึกษาคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหรือว่าหมู่บ้านรักษาศีล 5นะคะพร้อมกับนางสาวณัฐพัฒน์ยงใจยุทธที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะค่ะเดินทางมาที่วัดสันทรายบ้านสันทรายตำบลศรีดงเย็นอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะตรวจเยี่ยมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมพระพุทธศาสนาหรือว่าหมู่บ้านรักษาศีล 5ซึ่งวัดสันทรายแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นหนึ่งใน2วัดเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะในการเข้าประกวดโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ในระดับประเทศค่ะ
ทางด้านพระพรหมเสนาบดีนะครับได้ให้โอวาทแก่ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมต่อกรณีความขัดแย้งในสังคมซึ่งมหาเถรสมาคมได้เล็งเห็นว่าหากคนในหมู่บ้านและชุมชนมีศีลมีธรรมมีการรักษาศีลห้าก็จะเกิดความสุขความเจริญแล้วก็เกิดความสามัคคีนะครับโดยหมู่บ้านสันทรายนี้ก็ถือเป็นต้นแบบของการใช้ศีลห้าในการดำรงชีวิตจนนำมาซึ่งความสงบสุขสามัคคีพร้อมทั้งขอให้รักษาศีลห้าต่อไปจนเกิดสันติสุขอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ